อันนี้คือถึงแล้วนะครับพี่น้องข้างหลังนี่ก็คือนะครับรถไฟใต้ดินเมืองไทยที่มีความลึกนะครับพี่น้องสามสิบเมตรนะครับสายนี่นะครับพี่น้องสายนะมหานครลอดแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับของแท้นะครับพี่น้องบ่มีอวยนะครับสุดยอดนะครับคนไทยทำได้นะครับพี่น้องรถไฟใต้ดินลึกสามสิบเมตรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดซื้อตั๋วนะครับพี่น้องแต่ baokileng ซื้อมาแล้วนะครับพี่น้องวัดมังกรไปสามย่านนะครับยี่สิบบาทมีทอนครับพี่น้องบาทหนึ่งครับผมกับประมาณสิบเก้าบาทนะครับก็สิได้ลงนะครับข้างล่างว่าจะลึกขนาดไหนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี baokileng channel ครับตอนนี้ baokileng อยู่ที่นะครับพี่น้องถนนเจริญกรุงนะครับประมาณซอยยี่สิบสามนะครับพี่น้องแถววัดมังกรนะครับหรือว่าแถวเยาวราชนะครับ baokileng ที่ไปอัปเดตรถไฟใต้ดินนะครับพี่น้องสายมหานครสายที่ลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับสายที่ว่าลึกที่สุดนะครับพี่น้องในกรุงเทพนะครับลึกระดับสามสิบเมตรถึงขั้นลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับมีพี่น้องหลายคนก็ถามเข้ามานะครับว่ามีจริงบ่นะครับพี่น้องหรือว่าเป็นเรื่องเท็จจังซี่นะครับพี่น้องว่ารถไฟใต้ดินอะไรจะลึกขนาดนั้นนะครับbaokileng ก็สิไปอัปเดตให้เบิ่งนำกันนะครับจริงบ่จริงก็รู้นำกันนะครับพี่น้องก่อนสิไปรับชมก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์เพื่อให้กำลังใจbaokilengหน่อยเด้อนะครับอันนี้คืออยู่ถนนเจริญกรุงแยกแปลงนานนะครับพี่น้องก็สิมีนะครับเอ็มใต้ดินนะครับสายมหานครbaokilengที่เดินทางไปสามย่านมิตรทาวน์นะครับแต่ว่าสายนี่เป็นรถไฟลอดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับลึกที่สุดนะครับไปเบิ่งความลึกนำกันนะครับพี่น้องว่าเป็นเพียงเทสเอาบ่จังใดนะครับพี่น้องหรือว่าลึกจริงนะครับไปเบิ่งนำกันนะครับความเจริญของเมืองไทยเนี่ยเห็นได้นะครับพี่น้องคือว่าเจริญมากๆนะครับหลายคนก็บ่อยากเชื่อนะครับพี่น้องเบิ่งมันมีจริงบ่เพิ่นว่าทางลงไปนะครับสั้นแรกนะครับพี่น้องบันไดเลื่อนเลยนะครับอันนี้ก็ลึกประมาณสิบเมตรนะครับสำหรับสั้นแรกนะครับจริงบ่จริงก็ไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องนี่คือเอ็มวัดมังกรนะครับสั้นแรกยังขนาดนี้นะครับพี่น้องนี่สถานีวัดมังกรขณะนี้ก็เดินทางลึกประมาณสิบเมตรแล้วนะครับพี่น้องขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องถ้าภาพสั่นๆbaokilengบ่ได้ใส่กันสั่นนะครับเพราะว่าลงสถานีรถไฟนะครับมันสิดูมันสิดูน่าเกลียดนะครับพี่น้อง นี่ก็ลึกลงมายี่สิบเมตรแล้วนะครับพี่น้องสองชั้นแล้วตอนนี้นะครับ สองชั้นแล้วนะครับพี่น้อง จริงบ่จริงก็ไปเบิ่งนำกันนะครับ หลายคนก็บ่อยากเชื่อนะครับ จริงหรือรถไฟแต่ว่า ลึกขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดซื้อตั๋วนะครับพี่น้องแต่บ่าวกิแหลงซื้อมาแล้วนะครับพี่น้อง วัดมังกรไปสามย่านนะครับยี่สิบบาทมีทอนครับพี่น้องบาทหนึ่งครับผม ก็ประมาณสิบเก้าบาทนะครับก็สิได้ลงนะครับ ข้างล่างว่าจะลึกขนาดไหนนะครับ ก็มาแตะนี่ครับ ได้บัตรแล้วก็มาแตะทางเข้าได้นะครับ สังเกตเบิ่งป้ายนะครับ ทางออกเจริญกรุงครับ วัดมังกรไปสีลม สามย่านก็อยู่แถวสีลมมันก็ต้องเสียป้ายนะครับขนาดนี้นะครับพี่น้องก็ลึกประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ถ้ารถไฟจริงๆก็ประมาณสามสิบเมตรนะครับ เมืองครับพี่น้องสถานที่ กว้างใหญ่มากครับ ต้องไปให้ถูกทางนะครับพี่น้อง ชาพระบางหว่าครับ ถ้าไป บ่กี่แหล่งก็ยังหาป้ายนะครับ ชื่อว่าสถานีเพิ่นกว้างใหญ่มากนะครับพี่น้องสถานีวัดมังกรมัน สวยนะครับพี่น้อง สวยมากๆนะครับ เบิ่ง โอ้นะครับ สุดยอดนะครับตัวรถไฟลึกลงไปอีกนะครับ สีลมสุขุมวิท เราต้องไปสีลม สามย่านก็ไปทางสีลมนะครับพี่น้องเราก็มาสังเกตเบิ่งนะครับอันนี้ก็คือนะครับ ผมอยู่ที่นี่นะครับวัดมังกรนะครับผมสิไปสามย่านนะครับ ก็คือถึงก่อนสีลมนะครับพี่น้องแต่ว่าป้ายเพิ่นก็บอกแต่ว่าสีลมนะครับ ก็คือลงก่อน สามย่านนี่ก็สามสถานีนะครับไปนำกันเลยครับ นี่ครับ สิ่งที่พิสูจน์ความจริงนะครับพี่น้องสถานีรถไฟนะครับป๊าดเด้อพี่น้องเอ้ยไปสีลมสุขุมวิทพระรามเก้าครับ แต่บอกพี่แหลงลงแค่สามย่านหัวลำโพงนะครับ นี่รถไฟนะครับมาฮอดแล้วนี่ตู้ข้างเขารถไฟ เราก็ไปรอต่อแถวนะครับ วัดมังกรนะครับไปสามย่านครับพี่น้อง รถไฟนะครับมาต่อแถวที่นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือถึงแล้วนะครับพี่น้องข้างหลังนี่ก็คือนะครับรถไฟใต้ดินเมืองไทยที่มีความลึกนะครับพี่น้องสามสิบเมตรนะครับสายนี่นะครับพี่น้อง สายนะมหานครลอดแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับ ตอนนี้ก็ baokileng ก็รอรถอยู่นะครับพี่น้องรอรถไฟมานะครับโอ้โหว่าสี่ร้อยจักนาทีนะครับประมาณ สี่ห้า นาทีนี่แหละครับ ของแท้นะครับพี่น้อง บ่มีอวยนะครับสุดยอดนะครับคนไทยทำได้นะครับพี่น้องรถไฟใต้ดินลึกสามสิบเมตรเลยนะครับ ตอนนี้ baokileng ก็รอรถนะครับพี่น้องสังเกตนะครับ ส่วนใหญ่ก็มีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ เบิ่งครับพี่น้องรถไฟ ใต้ดินลึก สามสิบเมตรนะครับ รถไฟมาแล้วครับพี่น้องรถไฟมาแล้ว ตอนนี้กำลังสิจอดให้คนขึ้นนะครับ ตอนขึ้นรถไฟ baokileng สิบ่ให้เห็นนะครับตอนลงจังเห็นนะครับพี่น้องบ่ว่าคนมันหลายที่ มันสิเป็น สิ่งที่น่าเกลียดนะครับพี่น้อง หลังจากนะครับพี่น้องเดินทางมาประมาณห้านาทีนะครับ baokileng ก็ถึงแล้วนะครับพี่น้องสามย่านมิตรทาวน์นะครับ สถานีรถไฟสามย่านนะครับ baokileng ก็ ขออนุญาตนะครับพี่น้องถ่ายหน้าเจ้าของเลยนะครับเพราะว่า คนมันหลายนะครับเฮาสิถ่ายหน้าถ่ายบันไดถ่ายคนอื่นก็ยากอยู่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นบันไดเลื่อนนะครับพี่น้องเพื่อขึ้นจากชั้นใต้ดินนะครับที่ลึกนะครับ baokileng ก็สังเกตป้ายนะครับประตูหนึ่งก็คือวัดหัวลำโพงนะครับ baokileng สิไปทาง วัดหัวลำโพง ประตูหนึ่งทางนี้นะครับ วัดหัวลำโพง นี่คือทางขึ้นนะครับพี่น้องประตูหนึ่งหัววัดหัวลำโพงก็สิไปทางนี้นะครับ วัดหัวลำโพง เมื่อกี้ก็ขึ้นมาแล้วประมาณสิบเมตรนะครับพี่น้องก็สิขึ้นไปอีกนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเมืองไทยนะครับ ของแท้เลยล่ะครับพี่น้องสถานีรถไฟผ้าลึก สามสิบเมตรนะครับพี่น้องอันนี้ก็ขึ้นมาอีกนะครับ ขึ้นบันไดที่สองชั้นที่สองนะครับ บันไดเลื่อนเลยนะครับพี่น้อง ว้าว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยนะครับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที นะครับ ว่าผิด วัดหัวลำโพงนะครับ มาแล้วก็ยืนงงนะครับพี่น้อง หันหน้าไปทางนั้นก็เป็น ถนนนะครับพี่น้องพระรามสี่ อันนั้นก็เป็นสะพานญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็เป็นห้างสามย่านนะครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง ก็เห็นได้นะครับพี่น้องเมืองไทยนะครับ มีรถไฟใต้ดินที่ สวยหรูนะครับพี่น้องทันสมัยไฮเทคมากๆนะครับ ถือว่า ใต้ดินแบบลึกถึงขั้นลอดแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิป baokileng ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ baokileng ได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ baokileng ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ